ต้องกลับมาเนี่ยขอโทษพ่อ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ ยังไงนะ เพลง เพลงร้องไงนะ
หาบนหัวน้องน้อยขาปาปาไปหน้าไปหน้าไปหัวขากลับโยเสือยำหัวน้อยก็ไปกลัวเลยไม่ปานี่อากาศเพิ่มพิมพ์แกจดหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งไม่ปาปาพี่ที่หาขอคำก็เมาขอพ่อ
โอ้มีลูกคอด้วย อ่ะ แปลที่แปลให้หน่อย
ก็คือมี ก็คือว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะเอาขอนไปฝากป้า
อืม อืม
แล้วจากนั้นก็ มันมีเรื่องผิดตอนท้ายละก็คือหนูพูดผิดว่าไปขอโทษพ่อไม่ใช่
อืม
ก็คือตอนนั้นรถเมล์มันมีสายฟ้าขนาดเลยไหมก่อนจะไปถึงได้นะก่อนไปถึงไปหาย่า
อืม
นานมากเลย ก็เลยต้องขอโทษย่า
อืม ไปช้าว่างั้นเถอะ อืม ก็เลยขอโทษย่า
ไปช้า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 แล้วอีกอย่างก็มีฝนตกลงมาด้วยก็เลยเปียกแฉะแฉะไปหมดเลย
อืมเอาของไป เออ โอเค เปียกแฉะไปหมดแค่นั้น
จนย่าโกรธไง
อ๋อ ไปก็ช้าฝนตกไงก็เลยเปียกไปใช่ไหมอย่างนั้นเหรอ
อืม
อืม จบแล้วใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหมความหมายมัน
อืมทำไม
อืม เพลงนี้คือมีเนื้อหาคือ จะเอาของไปฝากป้า และฝนดันตกก็เลยไปสาย
อืม อืม
ตัวเปียกหมดเลยด้วย
อืม
อืม โอเค เป็นภาษาอะไรอ่ะ
สาวเหรอแป๊บนึงนะพี่พ่อที่หนูร้องเมื่อกี้มันเป็นภาษาอะไรอะ
ภาษาอีสานไง
อีสาน
อีสานเนาะอืม
เมื่อกี้ไม่ได้มีอะไร เมื่อกี้ไม่มีอะไรแค่คือเก็บผ้าเฉยๆนะครับ